ต่อไปมาดูข้อที่ 21 กันบ้างนะคะ โตเกียว ญี่ปุ่น แล้วก็อะไรคู่กับอะไรเนาะ ตรงนี้อาจจะต้องมีเครื่องหมายด้วยนะคะ โตเกียวนะคะเป็นเมืองหลวงของญี่ปุ่นเนาะใช่ปะอ่ะทีนี้ ดูซิข้อไหนน่าจะถูก ลอนดอนเนาะลอนดอนก็คือเป็นเมืองหลวงของอังกฤษถูกไหมคะดังนั้นข้อนี้ต้องตอบกอไก่ถูกปะ แต่เนี้ยกรุงเทพเป็นเมืองหลวงของไทยก็จริงแต่ว่าลูกศรเนี่ยมันตรงข้ามกันถูกไหมมันไม่เหมือนกันใช่ปะ มันต้องไปฝั่งนี้เนาะใช่ปะแต่ว่าอันนี้มันกลับอย่างเงี้ยมันไม่เหมือนกันนะคะดังนั้นข้อนี้ตอบข้อกอไก่นั่นเองต่อไปข้อ22นะคะใกล้แล้วก็ไกล เป็นความหมายที่ตรงข้ามกันเนาะใช่ปะ อ่ะดำมืด เป็นความหมายในทางเดียวกันไม่น่าจะใช่ละ สว่างกับดับ เฮ้ยมันดูใช่นะเนาะแต่ว่าอย่าเพิ่งตอบนะคะดูช้อยอื่นก่อน ใช่ไหมมันตรงข้ามกันมันดูใช่ สั้นกับยาวเฮ้ยมันก็ตรงข้ามกันอีกแล้วอะ เฮ้ยคอควายก็ดูใช่ขอไข่ก็ดูใช่ ง่ายกับยาก เฮ้ยมันก็ดูใช่อีกแล้วอะ3ข้อนี้ดูเป็นไปได้หมดเลยเนาะ ดังนั้นเนี่ยเราต้องดูองค์ประกอบอย่างอื่นเพิ่มเข้าไปด้วยเราจะดูแค่ว่ามัน เป็นความหมายตรงข้ามไม่ได้ละ ทีนี้เราจะทำยังไงดี ใกล้กับไกลเนี่ย มันคือ ครูนุ๊กพูดถึงว่าเป็นระยะได้ปะระยะทางอะใกล้ไกลใช่ไหมคะมันเหมือนกับความยาวอะอันนี้ใกล้ ก็สั้นหน่อย ไกล ก็ยาวหน่อยใช่ปะอันนี้คุณรู้ว่ามันน่าจะตอบคอควายนะเหมือนเป็นระยะ ความยาวอะพูดไม่ถูกเหมือนกันแต่มันดูมันเป็นความยาวอะใช่ไหม ใกล้ เดินทางไปใกล้หน่อยไกลก็คือเดินทางไปไกลหน่อยก็คืออันนี้ก็เหมือนกันเป็นระยะทางคุณว่าน่าจะเป็นประมาณนี้มากกว่าเนาะดังนั้นข้อนี้น่าจะตอบข้อคอควายนะคะ ต่อไปข้อที่23แนวรั้วขนานกับกำแพงถนนตั้งฉากกับกำแพงดังนั้นถนนอยู่แนวใด ทีนี้ให้ทุกคนเข้าใจคำว่าตั้งฉากกับขนานก่อน ถ้าตั้งฉากเนี่ยให้ทุกคนคิดนึกถึงอย่างนี้ อันนี้มีเส้นหนึ่งใช่ป่ะ แล้วก็อันนี้อีกเส้นหนึ่ง ตรงเนี้ย90องศา ตรงเนี้ยเขาเรียกว่ามุมฉาก อย่างเงี้ยก็มุมฉากมีเส้นหนึ่งงี้มีเส้นหนึ่งงี้ตรงเนี้ยก็เรียกว่ามุมฉากนะคะ ส่วนเส้นขนานเส้นขนานคืออะไรสมมติว่าคุณดูว่าเส้นเส้นหนึ่งนี้ อีกเส้นหนึ่งก็คืออย่างนี้ สองเส้นนี้เป็นเส้นขนานกันเพราะว่าระยะห่าง เท่ากันนะคะระยะห่างของสองเส้นนี้เท่ากันเสมอเลยอันเนี้ยเขาก็เลยเรียกว่าเส้นขนานโอเคไหม จำไว้นะถ้าสมมติว่าถ้าเราอยากรู้ว่าเส้นเนี้ยมันขนานกันหรือเปล่าให้เราพิจารณาระยะห่างของสองเส้นว่าเฮ้ยระยะห่างของสองเส้นนี้มันเท่ากันเสมอไหมถ้าเท่ากันเสมอนั่นหมายความว่าสองเส้นนี้ขนานกัน แต่ถ้าเป็นอย่างนี้เส้นหนึ่งอย่างนี้เส้นหนึ่งอย่างนี้ ครูนุ๊กอยากรู้ว่า2เส้นนี้ขนานกันหรือเปล่าเราก็ต้องพิจารณาว่าระยะห่างของ2เส้นนี้มันเท่ากันไหมทุกคนสังเกตนะ เส้นนี้2เส้นนี้ตรงนี้นะห่างกันนิดเดียวเอง แต่ตรงนี้ห่างกันตั้งเยอะแน่ถูกไหมแสดงว่า2เส้นนี้ไม่ ขนานกันนั่นเองโอเคไหมจะขนานกันระยะห่าง จะต้องเท่ากันเสมอ ถ้าระยะห่างไม่เท่ากัน ก็แสดงว่าไม่ขนานโอเคนะอันนี้คือความหมายของตั้งฉากกับขนาน ทีนี้เรามาดูโจทย์ของเราจริงๆนะคะ รั้วขนานกับ กำแพง ถ้ารั้วเป็นอย่างนี้ กำแพงก็ต้องเป็นแบบนี้เนาะแนวนี้เนาะ ถูกปะเพราะว่ามันต้องขนานกันไงแสดงว่าระยะห่างระหว่างรั้วกับกำแพงมันต้องเท่ากันเสมอนะคะอันนี้ครูนุ๊กให้เป็นรั้วแล้วกัน แล้วก็อันนี้คือกำแพง ถนน ตั้งฉากกับ แนวกำแพงนะคะถนนตั้งฉากกับแนวกำแพงกำแพงอยู่นี้ใช่ปะ ถนนตั้งฉากแสดงว่าถนนต้องอยู่ตรงนี้เนาะ มันถึงจะตั้งฉากอะ ใช่ไหมคะใช่ปะตั้งฉากมันต้องเป็นอย่างเงี้ย ตรงนี้90องศา นั่นหมายความว่าถนนจะต้องอยู่ในแนวนี้ อันนี้คือถนน อย่างนี้ ดังนั้นถนนอยู่ในแนวใด กอไก่ตั้งฉากกับรั้วไหม ตรงนี้ กับตรงนี้ตั้งฉากกันไหมคะ ถ้าเราลองเลื่อนเส้นนี้มาชึบตรงนี้ตั้งฉากปะ ตั้งฉากเหมือนกันนะดังนั้นข้อนี้นะคะตอบข้อ กอไก่ได้เลย อย่างเช่นขอไข่ ถนนขนานกับกำแพงไหม สองอันนี้ ถนนขนานกับกำแพงไหมคะ ไม่ขนานอยู่แล้วถูกปะ อันนี้ห่างกันนิดเดียวสองอันนี้ห่างกันนิดเดียว อันนี้ห่างกันตั้งเยอะแน่แสดงว่าสองอันนี้ไม่ขนานกันอยู่แล้ว ทำมุมถนนนะทำมุม45กับแนวกำแพงไหม ถนนทำมุม45กับแนวกำแพงไหมไม่เนาะตรงนี้เป็นมุมฉากต้องเป็น90องศา นะคะ อันนี้ก็ ถนนทำมุม45องศากับแนวรั้วไหมก็ไม่เพราะว่าถนนกับรั้วเนี่ยมันตั้งฉากกันมันต้องเป็น90องศา นะคะโอเคนะคะประมาณนี้เนาะ